ฝุ่น กรองสารเคมี โหลดตัวเองเบาๆให้ได้2ข้อก่อนใครไม่ได้เดี๋ยวไปซื้อคอลีนดีข้างล่าง กรองสารเคมี ฆ่าเชื้อโรค ใช้วัสดุที่ปลอดภัย ได้มาตรฐานรับรอง จึงเป็นเครื่องน้ำที่โอเคสองตัวนี้เราซื้อได้ที่เซเว่นใช่ไหมครับตัวนี้เราซื้อที่ไหนจ๊ะปตท.เนี่ยซื้อที่ไหน ปั๊มน้ำมันเรารู้เราต้องคุยแบบวิทยาศาสตร์
อยู่ที่นี่ก็มีสุข อยู่ที่ไหนไหนไหนก็มีสุขทุกเวลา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  ลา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  หาไว้หาไว้ ลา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 สวัสดีครับสวัสดีครับเย้